ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เมื่อสาวเด็ดที่กำลังแข่งขันชิงตำแหน่งราชินีงานเต้นรำแต่ทว่าในงานลึกลับนั้นได้ทำให้พวกเธอหายตัวไปทีละคน ดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป และสาวๆสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Prom Queen หนังเรื่องนี้เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเราได้พบกับตัวเอกของเรื่องก็คือลอรี่เกรนเจอร์ เธออาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเชดีไซและเรียนอยู่ที่มัธยมศึกษาในท้องถิ่น เธอเล่าว่าเมืองของเธอมีชื่อเสียงในเรื่องคำสาปและมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ที่ทำให้ผู้คนคลั่ง แต่อย่างไรก็ตามรองผู้อำนวยการของโรงเรียนเธอที่ชื่อว่าโดโลเลสตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเมืองแห่งนี้ เธอกำลังจัดงานพรอมด้วยความหวังว่ามันจะช่วยให้ผู้คนหยุดเชื่อมโยงเมืองนี้กับการนองเลือด จากนั้นลอรี่ก็แนะนำผู้เข้าแข่งขันราชินีงานเต้นรำและคนแรกคือทิฟฟานี่ฟอร์คอนเนอร์ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มที่ชอบรังแกคนอื่นนะครับที่เรียกตัวเองว่า Wolfpack คนต่อไปคือหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคริสตี้ซึ่งเธอเป็นแม่ค้ายาเสพติดในโรงเรียนแบบลับๆนะครับนอกจากนี้ยังมีสมาชิกของกลุ่ม Wolfpack อย่างลินดา เดบเบิลและมิเลซ่าโดยทั่วไปแล้วพวกเธอเป็นสุนัขรับใช้ของทิฟฟานี่ และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายก็คือนางเอกของเรื่องอย่างลอรี่นั่นเองซึ่งเธอเป็นที่นิยมที่สุดในบรรดาสาวๆเหล่านี้ ต่อไปเราถูกแนะนำให้รู้จักกับเมแกนเพื่อนสนิทของลอรี่เธอเป็นคนที่ชอบสูบกัญชามากๆซึ่งเมแกนไม่ได้สนใจงานพรอมเลยนะครับแต่ก็ยังคงสนับสนุนเพื่อนของเธอ ต่อมาเราจะเห็นพวกเขาที่อยู่ในชั้นเรียนเดียวกันและมีคุณครูที่ชื่อว่าครูแดน ในระหว่างชั้นเรียนครูได้ถามลอรี่ว่าเธออยากจะเป็นอะไรในอนาคตแต่เธอไม่ตอบนะครับเมแกนก็เลยบอกว่าเพื่อนสนิทของเธออยากจะเป็นนักเขียนทันทีที่ได้ยินแบบนี้กลุ่ม Wolfpack กลับเริ่มล้อเลียนลอรี่ทันทีและเอ่ยถึงเหตุการณ์ที่แม่ของเธอแทงพ่อของเธอขึ้นมาด้วย เมแกนก็ได้เถียงแทนนะครับว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่พวกสาวใจร้ายเหล่านี้ก็ยังคงล้อเลียนลอรี่ต่อไป เมแกนที่เบื่อแก๊ง Wolfpack นี้ขึ้นมาทุกทีจึงหยิบมีดปังตอออกมาแล้วก็ทำแบบนี้
This is on you, you evil fucks!
แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเพียงแค่เรื่องตลกเท่านั้นนะครับแม้ว่านักเรียนจะสนุกสนานแต่คุณครูกลับรู้สึกโกรธจัดและก็สั่งให้เมแกนไปที่ห้องทำงานของรองผู้อำนวยการทันที ในตอนเย็นวันนั้นเราจะเห็นว่าลอรี่กำลังทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารท้องถิ่นนะครับซึ่งที่นั่นก็จะมีพวก Wolfpack ปรากฏตัวด้วย ไทเลอร์แฟนหนุ่มของทิฟฟานี่จ้องมองมาที่ลอรี่และเธอก็มองกลับไปที่เขาด้วยเช่นกัน สถานการณ์เริ่มไม่สบายใจมากขึ้นเมื่อทิฟฟานี่เริ่มดูหมิ่นเธออีกครั้งหนึ่ง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาในขณะที่ลอรี่กำลังปิดร้านไทเลอร์กลับมาเพราะว่าเขาลืมเสื้อแจ็คเก็ตของเขาไว้ที่ร้าน ทั้งคู่คุยกันสักพักหนึ่งแล้วเขาก็บอกกับเธอว่าเจ๋งดีที่เธออยากจะเป็นนักเขียนเขาชื่นชมความฝันอันยิ่งใหญ่ของเธอนะครับ และยอมรับว่าเขารู้สึกเหมือนเป็นผู้พ่ายแพ้เพราะพ่อแม่ของเขากับทิฟฟานี่และพวกเขาเหล่านั้นไม่เชื่อว่าเขาสามารถทำอะไรในชีวิตได้ เย็นวันนั้นที่บ้านของทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่กำลังลองชุดราตรีของเธอ ในขณะที่แม่ของเธอก็อยู่ด้วย แนนซี่ชื่นชมว่าเธอดูสวยมากๆ เทมแดนครูคนนั้นก็คือพ่อของเธอด้วยนะครับ ไม่ไกลจากที่นั่นคริสตี้กำลังขายกัญชาให้กับเพื่อนนักเรียนด้วยกันที่เมืองอื่น หลังจากที่พวกเขาออกไปแล้ว เธอก็เริ่มเดินกลับบ้านบนถนนที่ว่างเปล่าเพียงลำพัง จู่ๆคริสตี้ก็ได้ยินเสียงบางอย่างใกล้ๆ และเธอหันกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่ทันทีที่เธอหันกลับมาเราจะเห็นว่ามีชายสวมหน้ากากใส่เสื้อคลุมสีแดงอยู่ข้างหลังของเธอ และถือขวานเดินเข้ามาหาเธอ ก่อนที่คริสตี้จะสังเกตเห็นชายคนนั้นนะครับ ชายคนนั้นก็ได้ฟันไหล่ของเธอเข้าไปแล้ว เธอวิงวอนขอชีวิตของเธอแต่ฆาตกรไม่ปราณีและลงมือสังหารจนเสียชีวิต ในวันรุ่งขึ้นคริสตี้ไม่ปรากฏตัวในงานซ้อมเต้นรำนะครับ ซึ่งก็ทำให้เธอสละสิทธิ์ในการเข้างานเต้นรำอัตโนมัติ ในตอนนี้เหลือเพียงแค่กลุ่มวูฟแพ็กและลอรี่เท่านั้นที่เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งราชินีงานเต้นรำ ในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าฆาตกรกำลังพลิกดูหนังสือรุ่นของโรงเรียนแห่งนี้ เพื่อดูผู้สมัครเข้าประกวดงานเต้นรำ เขาขีดฆ่ารูปของคริสตี้แล้วนะครับ เหมือนกับว่ากำจัดได้สำเร็จแล้ว แล้วก็โยนรองเท้าบูทของเธอเข้าไปในกองไฟ เย็นวันต่อมาในที่สุดก็มาถึงคืนงานเต้นรำ เราเห็นว่าทิฟฟานี่กำลังเตรียมตัวอย่างสวยงาม แม่ของเธอก็บอกให้กับเธอว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนนั้น แม่ก็ยังภูมิใจในตัวเธอมากๆ อย่างไรก็ตามเธอก็เน้นย้ำว่าทิฟฟานี่ไม่ควรแพ้ลอรี่ เพราะว่าจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากๆ ในทางกลับกันลอรี่ก็เตรียมตัวได้อย่างสวยงามด้วยเช่นกัน และแม่ของเธอก็ชมเธอด้วย แม่ของเธอยังขอโทษเธอด้วยนะครับที่ต้องแบกรับเรื่องราวอันเลวร้ายจากการเสียชีวิตของพ่อ ต่อมาในที่สุดนักเรียนก็มาถึงที่งานเต้นรำแล้ว และลอรี่ก็ปรากฏตัวพร้อมกับเมแกนในฐานะคู่เดทของเธอ งานเริ่มต้นขึ้นและโดโลเลสได้กล่าวทักทายฝูงชน เธอกระตุ้นให้พวกเขาเลือกผู้ชนะที่สะท้อนถึงค่านิยมของโรงเรียนได้อย่างแท้จริง จากนั้นเธอจึงเชิญชวนผู้สมัครราชาและราชินีงานเต้นรำทุกคนขึ้นบนเวทีแนะนำตัว เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้สมัครทั้งหมดก็ก้าวขึ้นไปบนเวที แต่ทว่ามีเพียงแค่กลุ่มผู้ชายที่สมัครกับลอรี่เท่านั้นที่ขึ้นไปนะครับ สาวคนอื่นๆไม่เห็นอยู่ที่นั่นเลย ในขณะที่พวกเขากำลังแนะนำตัวอยู่ กลุ่มวูฟแพ็กก็ปรากฏตัวในชุดว่ายน้ำและเริ่มแสดงการเต้นรำแปลกๆ เรื่องนี้ทำให้ลอรี่ผู้น่าสงสารรู้สึกไม่สบายใจนะครับ เพราะดูเหมือนว่าเธอกำลังถูกกีดกันจากสาวๆเหล่านี้ เธอพยายามที่จะจากไปจากเวที แต่พวกเขาก็มาขัดขวางเธอไว้แล้วก็ทำให้เธอรู้สึกอับอายที่ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ยืนของเธอ หลังจากการแสดงที่แปลกประหลาดเสร็จแล้วสาวๆก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และในไม่ช้าเราก็จะเห็นลินดากับแฟนหนุ่มของเธอมาถึงที่ห้องเก็บของนะครับ เพื่อเอาใบปลิวของพวกเธอ แต่ทั้งคู่ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าใบปลิวของเธอถูกฉีกจนขาด และมีคนแต่งเติมหนวดให้กับเธอด้วย เรื่องนี้ทำให้ลินดาโกรธมากๆนะครับ เธอจึงมุ่งหน้าไปเผชิญกับคนอื่นๆที่แกล้งเธอ แต่หลังจากที่เธอเดินไปไม่นานแฟนหนุ่มของเธอก็ตกใจกลัวเมื่อเขาได้ยินเสียงเฉือนดังมาในระยะที่ใกล้ๆทันใดนั้นลินดาก็เดินกลับมาแต่เธอกลับมาทำให้แฟนหนุ่มของเธอตกใจเมื่อสังเกตเห็นว่าเธอถูกแทงอย่างโหดร้ายและไส้ของเธอก็ไหลทะลักออกมา ลินดาล้มลงเสียชีวิตทันทีและด้านหลังของเธอก็คือฆาตกรสวมเสื้อชุดสีแดง แฟนหนุ่มที่ตกใจพยายามวิ่งหนีแต่ฆาตกรกลับกรีดมือทั้งสองข้างของเขาด้วยเครื่องตัดกระดาษ ชายหนุ่มที่บาดเจ็บสาหัสก็ค่อยๆลากร่างกายของตัวเองไปที่ประตูแต่ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับเนื่องจากว่ามือของเขาถูกตัดขาดแล้ว จากนั้นฉากก็ตัดกลับไปที่งานปาร์ตี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ลอรี่ได้รับการติดต่อจากผู้อำนวยการโรงเรียน และแจ้งให้กับเธอทราบว่ามีของของเธอมาส่งที่ด้านนอกโรงเรียน ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับเดบบี้และแฟนหนุ่มของเธอที่เดินลงไปในห้องใต้ดินของโรงเรียนเพื่อใช้เวลาส่วนตัว แฟนหนุ่มของเธอได้ให้สร้อยคอสวยงามที่ขโมยมาจากแม่ของเขาให้แก่เธอนะครับทำให้เธอมีความสุขมากๆส่วนทางด้านลอรี่ในขณะเดียวกันนั้นเธอก็มาถึงที่หน้าประตูที่บอกว่าจะมีของมาส่ง ซึ่งมีพนักงานส่งของได้ยื่นช่อดอกไม้ที่ส่งโดยบุคคลที่ไม่ระบุชื่อให้กับเธอ ดอกไม้มาพร้อมกับโน้ตที่เขียนว่าหวังว่าคุณจะได้สำลักความสุขซึ่งทำให้เธอสับสนมากๆฉากก็ตัดกลับไปที่ห้องใต้ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเดบบี้และแฟนหนุ่มของเธอเริ่มจูบกันทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆมาขัดจังหวะ แต่แล้วฆาตกรก็ปรากฏตัวขึ้นและฟันหน้าแฟนหนุ่มของเธอด้วยเลื่อยไฟฟ้า เดบบี้กรีดร้องเสียงดังมากจนเมแกนยังได้ยินเสียงเธอจากชั้นบนเลย แต่เมแกนไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเธอก็มุ่งหน้าไปที่ห้องเต้นรำ ในขณะเดียวกันเดบบี้ก็พยายามหลบหนีแต่ไปสะดุดล้มตกลงไปในเตารับไฟฟ้าทำให้ตัวเธอถูกไฟดูดจนเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งลอรี่กำลังเดินตามทางเดินและก็เห็นทิฟฟานี่ปรากฏตัวขึ้นเธอรู้สึกอิจฉาที่ใครบางคนส่งดอกไม้ให้กับลอรี่ เธอเริ่มตะโกนด่าทอลอรี่ทันทีและในไม่ช้าเมลิสซาก็มาถึง จากนั้นทิฟฟานี่ก็พูดถึงแม่ของลอรี่อย่างโหดร้ายโดยเธออ้างว่าแม่ของลอรี่ตกหลุมรักชายคนหนึ่งในสมัยเรียนมัธยมก็เลยตั้งครรภ์ลอรี่ แต่เมื่อชายคนนั้นปฏิเสธที่จะแต่งงานกับแม่ของเธอแม่ของเธอก็เลยคลั่งและแทงเขาในคืนงานเต้นรำแม้ว่าตำรวจไม่สามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้แต่ทุกคนก็รู้ว่าแม่ของเธอทำแบบนั้นและทารกคนนั้นที่อยู่ในท้องของแม่เธอเนี่ยก็คือเธอนั่นเองลอรี่คำพูดนั้นกระทบจิตใจลอรี่อย่างหนักนะครับและเธอก็เดินจากไปโดยที่ไม่พูดอะไรเลย แม้แต่เมลิสาที่เป็นเพื่อนของทิฟฟานี่เธอก็ยังรู้สึกขยะแขยงทิฟฟานี่เลยนะครับและก็บอกกับเธอว่าครั้งนี้เธอทำเกินไป ตัดกลับมาที่สร้อยคอของเดบบี้ติดอยู่ระหว่างสายไฟในแผงวงจรไฟฟ้า ทำให้ไฟในห้องเต้นรำรู้สึกไม่เพียงพอนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนจึงส่งภารโรงไปที่ห้องใต้ดินเพื่อตรวจสอบแผงวงจรไฟฟ้าระหว่างนั้นเราจะเห็นว่าลอรี่อยู่ในห้องน้ำและเครื่องสำอางของเธอก็เลอะเทอะเต็มไปด้วยน้ำตา เมลิสามาดูด้วยความห่วงใยแล้วก็ยื่นกระเป๋าเครื่องสำอางของเธอให้กับลอรี่เพื่อที่ลอรี่จะได้แต่งหน้าใหม่ ไม่นานจากนั้นลอรี่ก็กลับมาที่งานปาร์ตี้ด้วยรูปลักษณ์ใหม่และด้วยความมั่นใจที่กลับคืนมา เมลิสาเดินเข้าไปหาเธอแล้วก็ชมเธอแต่ถูกทิฟฟานี่ที่หึงหวงมาขัดจังหวะอย่างรวดเร็ว เธอเริ่มพูดจาดูถูกเพื่อนของเธอนะครับและก็เรียกร้องให้เมลิสาคืนชุดราตรีที่เธอยืมมาแย่ยิ่งไปกว่านั้นทิฟฟานี่ยังคว้าเครื่องดื่มและเทลงบนเสื้อผ้าของเมลิสาอีกด้วย จากนั้นทิฟฟานี่และลอรี่ก็เริ่มมีการแข่งขันเต้นรำซึ่งทำให้ทุกคนตื่นเต้นมากๆหลังจากเต้นรำได้สักพักหนึ่งทิฟฟานี่ก็เริ่มเต้นไม่ได้และเริ่มล้มอย่างไม่เป็นธรรมชาติในขณะที่ลอรี่ยังคงเต้นแบบธรรมชาติขโมยซีนต่อไปได้สาวใจร้ายคนนี้ก็เห็นว่าทุกคนกำลังเชียร์ลอรี่อยู่รวมถึงแฟนหนุ่มของเธอก็เชียร์ด้วยซึ่งทำให้เธอรู้สึกอับอายมากๆแต่โชคดีที่ผู้สนับสนุนคนหนึ่งของทิฟฟานี่รีบปิดเพลงทันทีเพื่อไม่ให้เธอต้องอับอายมากไปกว่านี้ ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับเมลิสาอยู่ในห้องล็อกเกอร์และฆาตกรสวมหน้ากากก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ตอนแรกเธอตกใจมากแต่ไม่นานเธอก็พยายามทำความเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ใครบางคนกำลังเล่นตลกเพื่อทำให้เธอกลัวหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับในทันทีที่ชายคนนั้นเปิดเผยมีดสั้นออกมาความหวาดกลัวของเธอก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งใบหน้าของเธอและเธอเริ่มวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด เมลิสาสามารถไปถึงประตูได้นะครับแต่ทีนี้เราพบว่ามีฆาตกรคนที่สองปรากฏตัวขึ้น และแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น จากนั้นฆาตกรทั้งสองจึงลากร่างไร้วิญญาณของเธอออกไปพอดีกับที่กระบวนการลงคะแนนเสียงภายในห้องจัดงานเต้นรำเริ่มต้นขึ้น ต่อมาทิฟฟานี่ก็เข้ามาหาไทเลอร์แฟนหนุ่มของเธอและเผชิญหน้ากับเขาเกี่ยวกับการจ้องมองลอรี่ตลอดทั้งคืนเลยเธอบอกว่าเรื่องที่เขาทำแบบนี้เนี่ยทำให้เธอดูโง่ แต่ผู้ชายที่แสดงความหงุดหงิดออกมาทำให้เธอเห็นชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการเธออีกต่อไปและอยากจะเลิกกับเธอ คำพูดนี้ทำให้เธอโกรธมากๆนะครับกลับมาอีกที่หนึ่งแมเกนกำลังแบ่งกัญชาให้กับเพื่อนชายคนหนึ่งแบบสุ่มๆและทันทีนั้นก็มีนักเรียนคนหนึ่งเดินเข้ามาเพื่อนคนนี้กังวลเกี่ยวกับเมลิสานะครับเพราะว่าเขาไปได้สักพักแล้วยังไม่กลับมาเลย ทันใดนั้นสายตาของเมแกนที่จับจ้องกับฆาตกรที่สวมเสื้อคลุมสีแดงที่กำลังเดินผ่านไป หัวใจของเธอก็เต้นแรงทันทีและเธอพยายามติดตามชายชุดแดงนั้นไปแต่คนคนนั้นก็หายไปอย่างลึกลับ เด็กสาวที่หวาดกลัวจึงรีบไปที่ห้องจัดงานเต้นรำทันที เธอตกใจอย่างมากเมื่อพบว่าผู้เข้าชิงตำแหน่งราชินีงานเต้นรำทั้งหมดได้หายตัวไปแล้วยกเว้นทิฟฟานี่และลอรี่ ในขณะเดียวกันไทเลอร์ก็เข้ามาหาลอรี่ในที่สุดครับและจากนั้นทั้งคู่ก็เกี่ยวพลสีกันครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะโน้มตัวไปจูบเธอ แต่ถูกขัดจังหวะโดยเมแกนที่กำลังตื่นตระหนก เมแกนเผยว่าเธอเห็นใครบางคนสวมเสื้อคลุมสีแดงที่น่ากลัวมากๆ เธอยังอ้างว่าก่อนหน้านี้เธอได้ยินเสียงกรีดร้องของคนด้วย และตอนนี้ผู้สมัครเข้าร่วมราชินีงานเต้นรำและคู่เดทของพวกเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับ เธอเชื่อมั่นว่ามีฆาตกรอยู่ที่งานแห่งนี้ และกำลังเล็งเป้าไปที่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันราชินีงานเต้นรำ แต่อย่างไรก็ตามลอรี่เข้าใจผิดนะครับ ซึ่งเธอไม่ไว้ใจเมเกนและก็กล่าวหาว่าเมเกนอาจจะอิจฉาเธอหรือเปล่า เธอคิดว่าเมเกนเป็นบ้าและไม่อาจจะทนเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเธอได้ เมเกนรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากจากคำพูดที่รุนแรงนี้นะครับ จึงตัดสินใจที่จะถอยห่างออกมา ไทเลอร์สังเกตเห็นความทุกข์ใจของลอรี่ และก็เสนอให้พวกเขาไปที่ส่วนตัวเพื่อพักผ่อนกัน ตัดกลับมาทางด้านเมเกนนะครับ เธอมั่นใจว่าเธอไม่ได้จินตนาการไปเอง และเธอพยายามรวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เธอจำได้ว่าก่อนหน้านี้มีไฟกระพริบหลายครั้งนะครับ และเธอตัดสินใจเดินไปที่ห้องใต้ดินเพื่อตรวจสอบวงจรไฟฟ้า ในขณะเดียวกันลอรี่และไทเลอร์ก็มาถึงที่ห้องประชุม ซึ่งไทเลอร์พยายามที่จะจีบเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ลอรี่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ และเธอยังไม่อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะจูบกัน เธอพยายามเดินหนีเขาไปนะครับ แต่เขายืนกรานให้เธออยู่ต่อ แต่แล้วทันใดนั้น
I thought you wanted more than stolen glances.
ลอรี่ตกใจมากเมื่อเห็นสิ่งนี้และรีบวิ่งไปจากที่นั่นทันที ตัดกลับมาที่ด้านเมเกนในตอนนี้เธอก็มาถึงที่ห้องใต้ดินแล้ว และเธอตกตะลึงมากเมื่อพบร่างไร้ชีวิตของภารลุง แย่ไปกว่านั้นเธอยังไปพบศพอีกหลายศพนอนอยู่รอบๆ ทันทีนั้นลอรี่ก็มาพบกับเมแกนในห้องใต้ดิน และทั้งสองก็อธิบายให้กันและกันฟังถึงสิ่งที่เพิ่งเห็นมา แต่เมื่อทั้งคู่ที่อยู่ในอาการตื่นตระหนกพยายามออกจากที่นี่นะครับ จู่ๆฆาตกรคนหนึ่งก็ล็อกประตูจากด้านนอกทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในห้องใต้ดินไม่สามารถออกไปไหนได้ เด็กสาวสองคนที่รู้สึกหมดหนทางจึงเดินเตร่ไปทั่วห้องใต้ดินอย่างบ้าคลั่งเพื่อหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ไม่นานฆาตกรคนหนึ่งก็มาจับทั้งคู่นะครับทำให้ทั้งคู่ต้องวิ่งอย่างบ้าคลั่งไปตามทางเดินเพื่อเอาชีวิตรอด โดยโชคช่วยทั้งคู่ได้ไปพบกับห้องใต้ดินอีกห้องหนึ่งและก็ล็อกตัวเองไว้ข้างในนั้น ทั้งสองสาวหายใจหายคอและก็มองหน้ากันและมองรอบๆที่นั่น ทั้งคู่ได้พบกับหนังสือรุ่นที่มีใบหน้าของเหยื่อถูกขีดฆ่า ลอรี่ที่ตกใจอย่างมากเมื่อตระหนักว่าเพื่อนสนิทของเธออย่างเมเกนพูดถูกและก็ขอโทษ ไม่กี่วินาทีต่อมาฆาตกรก็เริ่มทุบประตูห้องนั้นด้วยขวาน พอดีกับที่สาวๆมองเห็นหน้าต่างในห้องด้วย ทั้งคู่ได้ทุบกระจกหน้าต่างด้วยเก้าอี้ แต่เมเกนกลับถูกบาดมือด้วยเศษแก้ว แม้จะได้รับบาดเจ็บแต่เธอก็ยังฝืนความเจ็บปวดและสามารถหลบหนีออกมาได้ แต่เมื่อถึงคราวของลอรี่ในการปีนหน้าต่างนะครับ ฆาตกรก็ตามมาทัน เมื่อฆาตกรเข้ามาใกล้เธอไม่มีเวลาที่จะปีนหน้าต่างหนีแล้วนะครับเธอกลับใช้เศษกระจกที่อยู่บนพื้นแทงเข้าไปที่หน้าอกของฆาตกรคนนี้ด้วยความกล้าหาญ ในขณะที่ฆาตกรเสียท่าก็ทำให้มีเวลามากพอที่จะถูกเมแกนดึงออกไปโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ออกมาแล้วทั้งสองสาวก็รีบวิ่งไปที่โถงทางเดิน และทั้งคู่ก็มาถึงที่งานปาร์ตี้พอดีกับที่อาจารย์ใหญ่กำลังประกาศชื่อของราชินีงานเต้นรำซึ่งราชินีก็คือลอรี่เกรนเจอร์นั่นเองนะครับ ใบหน้าของทิฟฟานี่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธในขณะที่ฝูงชนโห่ร้องแสดงความยินดีให้กับลอรี่ ในขณะนั้นเองฆาตกรก็เดินมาถึงที่งานด้วย และมันก็ได้ฆ่าเด็กนักเรียนสองคนที่ขวางทางเดินเขาไปอย่างไม่ไยดีลอรี่ปีนขึ้นบนเวทีและพยายามเตือนทุกคนถึงเหตุการณ์ที่เธอได้พบเจอมาแต่ทว่าไม่มีใครสนใจคำพูดของเธอเลย เมื่อในที่สุดฆาตกรโผล่ออกมาจนทำให้ความตื่นตระหนกเกิดขึ้นทันทีและฝูงชนก็แตกตื่นวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งผู้อำนวยการที่ตกตะลึงอยู่พยายามเผชิญหน้ากับฆาตกรคนนั้น แต่คนบ้าสวมหน้ากากคนนี้ก็ตัดมือของผู้อำนวยการอย่างรวดเร็วนะครับก็เลยทำให้เขาทรุดลงด้วยความเจ็บปวด จากนั้นฆาตกรเดินเข้ามาหาลอรี่เพื่อโจมตีเธอแต่เมแกนก็กระโดดขึ้นหลังของเขาเพื่อหยุดเขา ฆาตกรคนนี้สามารถเอาชนะเมแกนได้อย่างง่ายดายนะครับด้วยพละกำลังของผู้ชายและกำลังจะกำจัดเธอ แต่แล้วลอรี่ก็คว้ามงกุฎของงานเต้นรำแล้วก็ไปแทงที่ดวงตาของฆาตกรคนนั้นเข้า เมื่อเป็นเช่นนี้ฆาตกรก็มองไม่ชัดแล้วเขาจึงถอดหน้ากากของตัวเองออกในที่สุดทำให้ทุกคนในงานต่างก็ตกตะลึงเพราะว่าฆาตกรคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นใดก็คือแดนซึ่งเป็นพ่อของทิฟฟานี่และก็เป็นครูประจำชั้นด้วย เขายังคงบ้าคลั่งและพยายามโจมตีคนที่รอบข้างนี้นะครับดังนั้นคนทุกคนจึงจับตัวเขาไว้ ทิฟฟานี่ที่เสียใจเดินเข้าไปหาพ่อของเธอในขณะที่แนนซี่เองก็ยืนตะลึงกับภาพที่เห็นทั้งหมด เธอถามสามีของเธอทั้งน้ำตาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้และแดนก็เปิดเผยว่าเขารู้ว่าทิฟฟานี่กับแนนซี่ต้องการชัยชนะในครั้งนี้มากขนาดไหน แนนซี่รังเกียจการกระทำสามีของเธอและก็ขอร้องให้คนอื่นๆโทรเรียกตำรวจทันทีต่อมาเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาจับกุมฆาตกรและยุติฝันร้ายนี้ได้ในที่สุดลอรี่และเมแกนก็คืนดีกันและราชินีงานเต้นรำก็ขอโทษเพื่อนของเธอทั้งน้ำตานะครับที่ไม่ไว้วางใจเพื่อนของเธอตั้งแต่แรกหลังจากเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวนี้แล้วนะครับเมแกนก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพื่อเย็บแผลที่มือ ในขณะเดียวกันตำรวจแจ้งให้กับแนนซี่ว่าเธอต้องไปกับพวกเขาเพื่อให้ปากคำ ผลก็คือลอรี่และทิฟฟานี่ต้องเดินทางกลับบ้านด้วยกันด้วยรถตำรวจเนื่องจากพวกเธอเป็นเพื่อนบ้านกัน ระหว่างทางทิฟฟานี่ก็ขอโทษลอรี่ที่ใจร้ายกับเธอมาโดยตลอดหลายปีเธอเปิดใจว่าทุกสิ่งที่เธอทำลงไปก็เพื่อทำให้พ่อแม่ของเธอภาคภูมิใจเพราะว่าเธอไม่เคยรู้สึกดีพอสำหรับพวกเขาเลย เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านครับทิฟฟานี่พยายามโน้มน้าวให้ลอรี่อยู่กับเธอก่อน โดยเธอยอมรับว่าเธอหวาดกลัวและต้องการใครสักคนอยู่ไกลๆอย่างมากตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับแนนซี่พยายามโน้มน้าวตำรวจให้ปล่อยเธอกลับบ้านโดยบอกว่าเธออยากจะไปดูลูกสาวที่ได้รับบาดแผลทางจิตใจของเธอ เจ้าหน้าที่ยินยอมและปล่อยเธอไปนะครับแต่กลับกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ในเมื่อเช้าเราเห็นว่าแนนซี่กลับมาบ้านด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจและถือมีดอยู่ในมือ ซึ่งทีนี้เผยให้เห็นว่าเธอก็คือฆาตกรคนที่สองนั่นเองนะครับ ถ้าเราจำได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนสวมชุดแดงถึงสองคนด้วยกัน ชั้นบนของบ้านเด็กสาวสองคนกำลังนอนหลับอย่างสงบสุขนะครับ แต่ไม่นานทั้งคู่ก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆ ทั้งคู่เดินออกจากห้องนอนอย่างตื่นตระหนกนะครับ เมื่อเห็นว่าแนนซี่เดินเข้ามาหาทั้งคู่พร้อมกับมีดที่อยู่ในมือ ทั้งสองตกใจกลัวอย่างมากจึงรีบวิ่งขึ้นไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าทันที ทิฟฟานี่เริ่มวิตกกังวลจนกระทั่งเธอเริ่มเล่าอย่างน่าขนลุกว่านักเรียนคนอื่นๆถูกฆ่าอย่างไร ในความพลิกผันที่น่าตกตะลึงนะครับ เธอหยิบมีดเล่มเล็กๆออกจากกระเป๋าและพุ่งเข้าหาลอรี่ทันที เปิดเผยว่าเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนอันชั่วร้ายนี้ด้วย ลอรี่ได้หลบการโจมตีของเธอได้อย่างหวุดหวิดและวิ่งออกจากตู้เสื้อผ้าทันที แต่โชคร้ายที่แนนซี่ตามลอรี่ทันนะครับ และก็แทงเธอจากด้านหลัง ทีนี้แนนซี่เปิดเผยอย่างน่าขนลุกว่าเธอเคยออกเดทกับพ่อของลอรี่ด้วย ก่อนที่โรสแมรี่แม่ของลอรี่จะมาเกี่ยวข้อง และแนนซี่ยังยอมรับอย่างภาคภูมิใจว่าเธอคือคนที่ฆ่าพ่อของลอรี่ เพราะว่าเขาทิ้งเธอไป หลังจากพูดจบแล้วนะครับแนนซี่ก็ยกมีดขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีเธอ แต่ทันใดนั้นทิฟฟานี่กลับยืนกรานว่าเธอจะเป็นคนฆ่าลอรี่เอง แต่ในขณะที่เธอเตรียมตัวจะโจมตี เด็กสาวตกลงมาจากชั้นสองแล้วก็ถูกอะไรแหลมคมทิ่มเข้าไปที่ลำตัว ส่งผลให้เธอตายคาที่ ผลก็คือแม่ที่ต้องการแก้แค้นรีบไล่ลอรี่ไปจนจมมุมในห้องนั่งเล่น เธอเตรียมที่จะโจมตีลอรี่ด้วยมีดของเธอนะครับ แต่ลอรี่ได้คว้าถ้วยรางวัลหนักๆถ้วยหนึ่งมาฟาดทันทีที่หัวของแนนซี่ แรงกระแทกทำให้แนนซี่ล้มลงกับพื้น เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสและมีเลือดออก ในขณะที่แนนซี่กำลังเผชิญกับความตาย เธอวิงวอนขอความช่วยเหลืออย่างอ่อนแรง แต่ลอรี่กลับหันหลังอย่างเย็นชาและก็เดินออกจากบ้านไป เมื่อภาพยนตร์จบลงนะครับ เราเห็นว่าแนนซี่กำลังจะตายนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น เลือดของเธอมีรูปร่างเหมือนกับสัญลักษณ์แปลกๆของซาตาน ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าครอบครัวของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่น่าขนลุกอย่างจินตนาการไม่ได้ และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ